สวัสดีครับ พบกับผม ธามเมอร์ กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มหัสวีร์ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คลิปนี้เปิดตัวด้วย ไอ จี ของพี่หัสวีร์นะครับ ไอ จี พี่หัสวีร์ตอนนี้มีผู้ติดตามถึง ห้าแสนแปดพัน Follow กันแล้วนะครับ ขึ้นหลักแปดแล้ว <laughs> ก็เป็นอะไรที่ ดีต่อใจชาวเราชาวด้อมเข้มหัสวีร์จริงๆนะครับ ถ้าเกิด ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดยังไม่ได้กด follow พี่หัสวีร์เรานะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ ไอ จี แล้วก็พิมพ์ว่า H U S S A แล้วก็ W แล้วก็ E สามตัวนะครับ ก็ไปกด follow กดติดตาม กดกระดิ่งกันได้เลยนะครับ รับรองจะไม่พลาดในทุกๆกิจกรรมที่พี่เข้มเราโพสต์นะครับ ว่าแต่วันนี้ทำไมเรามาเปิดคลิปนี้ด้วย ไอ จี ของพี่หัสวีร์ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมารีวิว recap ไอ จี พี่หัสวีร์กันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตาม พร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันได้นะครับ หลายๆคนบอกว่าส่องจังเลยส่องแต่พี่เข้มหัสวีร์ก่อนแหมนะ ช่อง TIME กระแสก็นำเสนอข่าวข่าวของเข้มหัสวีร์เป็นหลักนี่ครับ ยังไงก็ต้องนำเสนอข่าวพี่เข้มก็ถูกไหมล่ะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับว่า <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะนำเสนออะไร และแน่นอนตามปกเลยครับ กับภาพภาพนี้ พี่เข้มของเรานะครับ ได้โพสต์ ไอ จี ด้วยภาพภาพนี้ และก็มีแคปชั่นว่าผมไม่ว่างผิวแทนได้ไหมครับ <laughs> พร้อมด้วยรูปเอโมจิดำๆนะครับ อ่ะ ด้วยการโพสต์แบบนี้แหละครับ ทำให้ผมนึกไปถึง คลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยลงในช็อตเด็ดนะครับ ว่า มีน้องคนหนึ่งนะครับ ได้พูดถึงพี่เข้มเราว่าไม่มีที่ให้ขาวแล้วเข้ม <laughs> จำคำพูดที่คุ้นๆแบบนี้กันได้หรือเปล่าครับ <laughs> แล้วถ้าสังเกต ไอ จี ของพี่เข้มดีๆนะครับ ก็จะมีการไล่เรียงนะครับ ในการลงภาพนะครับ เหมือนจะค่อยๆซูมไปนะครับ จากวันแรกนะครับ ที่เป็นภาพระยะไกลนะครับ ที่ลงท้ายด้วยแคปชั่นมะพร้าวนะครับ อ่ะ แล้วค่อย ซูมมานะครับ เป็นภาพท้องฟ้านี้นะครับ ให้ย่านะครับ แล้วตอน แล้ววันนี้นะครับ ก็ซูมเข้ามาใกล้เฟรมกันเลยนะครับ แล้วก็พร้อม แคปชั่นว่าผมไม่ว่างผิวแทนได้ไหมครับ ซึ่งบ่งบอกอะไรถึงบางอย่างนะครับ ว่าพี่หัสวีเรานะครับ เป็นคนที่เปิดเผยนะครับ แต่จะค่อยๆเปิดไปนะครับ แหมก็วิเคราะห์กันไปได้ <laughs> อ่านอกจากพี่เข้มเรานะครับ ได้โพสต์ภาพที่เป็นกระแสนี้นะครับ อ่าก็มีการโพสต์ภาพ น้องนิรินนะครับ จาก ละครเรื่องตุ๊กตานะครับ ที่จะ on air ในวันนี้วันแรกนะครับ อ่าซึ่งผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ อ่าก็ไปรับชมคลิปนั้นได้นะครับ เพราะว่าพี่เข้มเราก็ได้ไปโปรโมทใน Twitter ด้วยนะครับ พี่เข้มก็ได้มีแคปชั่นว่าอย่าลืมดูละครน้องรักผมนะครับ ตุ๊กตาหนูอยากกลับบ้านนะครับ ก็ติดตามผลงานของน้องรักน้องนิรินของพี่เข้มได้นะครับ คืนนี้ สองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องราว ไอ จี Story นะนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มีคลิปนี้ครับ แล้วก็มี story นี้นะครับ ซึ่ง re story มาจากพี่ตั้มนะครับ ชินโชตินะครับ ซึ่งมีคนนำไปเปรียบเทียบกับภาพในละครเรื่องโซ่เวรีนะครับ เพราะว่ามันดูคุ้นๆตากับฉากละครเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไป recap ใน retweet กันนะครับ วาร์ปเข้ามาสู่โลก Twitter นี้นะครับ เป็นไงล่ะครับกับภาพภาพนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้นตากันจริงๆนะครับ อ่า แล้วก็ ชาวด้อมเข้มหัสวีเรานะครับ ก็มีความปาโมเมนต์ที่ดีต่อใจเราอยู่เสมอนะครับ อย่างคุณซิมรัตนาวาลีนะครับ เข้มมุกก็ได้ทวิตว่าช่างเหมือนกันซะจริงๆเลยนะว่าปะภาพแรกเข้าชมวิวแล้วนะ ภาพสองมิตาไล่ปรินไปตาย คิดถึงโซ่เวรีนะดูวนไปสิจ้าอ่าแฮชแท็กเข้มหัสวีแฮชแท็กเข้มมุกแฮชแท็กมุกดานรินทร์รักเครดิตสตอรี่พี่ตั้มนะครับ นี่ครับมีความโยงกันนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีต่อใจชาวเราจริงๆนะครับ ก็ยอมรับนับถือเลยครับกับด้อมนี้ <laughs> และวันนี้ก็มีหลากหลายคนนะครับ ก็ได้มีการโพสต์ภาพนะครับที่พี่ตั้มลงใน TikTok นะครับ เป็นบรรยากาศที่พี่เข้มหัสวีเดินไปที่ทะเลแล้วก็มีเพลงประกอบนะครับยังไงก็ไปหาติดตามรับชมที่ TikTok ของพี่ตั้มกันได้นะครับ TikTok พี่ตั้มชื่อว่า ตั้ม แล้วก็ underscore ชินแล้วก็แปดแปดนะครับ tum underscore chin แปดแปดแปดนะครับ คุณสายบุญชัวนะครับชายอยากมีส่วนร่วมนะครับเครดิตสตอรี่พี่เบนนะครับได้รีทวิตมาจากคุณเคเรรี่นะครับพี่เบนติดเกาะกับหัสวีแฮชแท็กเข้มหัสวีแฮชแท็กเบนสันติราชเครดิตสตอรี่พี่เบนนะครับมา <laughs> <laughs> อยากมีส่วนร่วมนะครับในสตอรี่ <laughs> มาดูภาพที่เป็นกระแสทางโลกทวิตกันดีกว่าครับ กับภาพนี้ที่พี่เข้มเราได้โพสต์ลงใน ไอ จี นะครับ โดยคุณมาลีนะครับบอกว่าจะมีโอกาสได้เห็นรูปใต้น้ำไหมอ่ะจนจะกลับจากกระบี่แล้วเนี่ยอ่ะก็น่าจะยังมีเวลาอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นมีงานวันเสาร์นะครับอ่าที่กระบี่นะครับ ซึ่งอ่าพรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับ ก็น่า จะได้เห็นบ้างล่ะครับ ก็มารอรุ้นกันนะครับ <laughs> คุณนกกระปุกนะครับอ่าได้ทวีตว่าหันมาแบบนี้แม่จะทำงานยังไงเซ็นถูกผิดอะอย่าว่ากัน <laughs> เครดิตเจ้าของภาพ ซึ่งงานดังกล่าวนะครับ อย่างที่เข้มมุก อี ยู Fan นะครับ ยุโรปนะครับ ก็ได้ทวิตข้อความว่าตารางงานเข้มหัสวีร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ งาน Toyota Festival จังหวัดกระบี่ ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่ เวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มนะครับ อ่า ก็มารอปั่นทวิตกันในวันนั้นกันนะครับ กับงานนี้นะครับ และการไปกระบี่ก็เพราะเหตุผลนี้ เนี่ยแหละครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ข่าวข่าวจากเข้มมุก อี ยู Fan ยุโรปด้วยนะครับ หลายๆคนนะครับ พร้อมที่จะปั่นแฮชแท็กให้พี่เข้มมากเหลือเกิน <laughs> คุณเดอะมูนนะครับ บอกว่าผมไม่ว่างเท่ากับผมยุ่ง ผิวแทนได้ไหมครับ ถามว่าผิวสีแทนชายหล่อไหมครับ โอเคชาย เพราะว่าพ่อแปลถูกแหละ ชายมาเงี้ยสัญญาแม่ลูกอะสั่นสะเทือนอีกแล้ว พ่อไปซื้อเทปกาวให้แม่ๆเขาก่อนนะ เอาไว้แปะต่อสัญญา <laughs> นะครับ คนเลิฟยูชดานะครับ ได้ทวีตว่าชายหาดไปทะเลคราวนี้แม่ๆอิ่มอกอิ่มใจอิ่มตากันทั่วหน้านะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพนะครับที่ รีแคปนะครับมาจาก ไอ จี ของคุณยูโรนั่นเองนะครับ มีความซูมนะครับลูกชายนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีต่อใจของแม่ๆเหลือเกินนะครับ ที่ได้เห็นพี่เข้มเรานะครับ ไปเช็คอินกันที่กระบี่ ก็มีภาพปลามารัวๆนะครับ ให้หัวใจแม่ๆได้กระชุ่มกระชวยกันมากมายเลยนะครับ พี่ชมจันทร์นะครับ ได้ทวิตว่าตอนนี้ผิวแทนๆเต็มหน้าทวิตฉันเลยเพลินจังฉันชอบนะครับ เห็นไหมครับว่า พี่เข้มเรานะครับ มีความซูมตัวเองนะครับ หามาให้ชาวเรานะครับได้ ดีต่อใจกันทั่วหน้าจริงๆนะครับ นะครับที่ผมเห็นด้วยจริงๆนะครับ อย่างคุณเลิฟยูชดานะครับ เสียงนี้ลอยมาเลยดำอยู่แล้วเข้ม <laughs> ผมไม่ว่างผิวแทนได้ไหมครับ ก็จะมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะลอยมาบอกว่า
ไม่เหลือที่ให้หาแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
คุณชมจันทร์นะครับบอกว่ากรี๊ดฉันชอบรูปนี้หนุ่มผิวแทนของแม่ใดๆคือมุกนี้ได้ผมไม่ว่างผิวแทน <laughs> อ้าวหัวเราะหน่อย <laughs> นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นแฮชแท็กคร่าวๆนะครับ ที่มีคนรีแคปภาพพี่เข้มนะครับถอดเสื้อกันมาอย่างรัวๆเลยนะครับและตอนนี้นะครับเห็นว่าชายหาดกระบี่ร้อนระอุนะครับเพราะว่ามีหนุ่มฮอตอย่างพี่เข้มหัสวีร์ไปบุกถึงที่นะครับยังไงถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันได้เลยนะครับ และแม่ๆด้อมๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้เข้า Twitter นะครับก็ ไปรับความฟินกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้หน้า Twitter นะครับโอ้โหมีการปาภาพมาแบบให้แม่ๆและด้อมๆได้ฟินกันแบบ รัวๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้กับผม ธามเมอร์แห่งช่อง TIME กระแสลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ